สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ 3 ในการ ต่อเติมบ้านนะครับ วันนี้ก็สิพาดเหล็กครับพี่น้อง จากจุดทั้งผลครับ ยาวมาเลยครับเนี่ยประมาณ 8 เมตรนะครับตรงนี้ ลุ้นไปนำกันครับพี่น้องฝนสิตกบ่ครับวันนี้ ลุ้นไปด้วยกันครับฝนจะตกไหมวันนี้เมื่อคืนตกอยู่ครับเมื่อคืน หน้าบ้านนี่เปียกเบิดเลยครับเมื่อคืนโชคดีที่ไม่มีลมครับ ตกแบบธรรมชาติธรรมชาติ นะครับผาดโค้งเล็กแล้วมาเนี่ย มือกับผาดมือฮือคือจะได้มุ่งพอดีครับ วันที่ 3 ของการทำงานครับวันนี้ วันที่ 3กับช่าง 3 คนวันนี้ งบประมาณในการก่อสร้างครับ 370,000 นะครับพี่น้อง เดี๋ยวลงบันไดกันครับ ช่วงนี้กับยาวประมาณ 18 เมตรนะครับ
มีหลอดไฟบ่เอก
หลอดแบบได้พ่อใหญ่ หลอดแบบกลมมีอยู่ครับ นี่ครับพี่น้องเรือออกแล้วครับ แผ่นใหม่มันผุตรงนี้มันจะผุนะครับนี่ เวลาฝนตกมากครับมันสาดปุ๊บน้ำจะไหลมาตามร่องตรงนี้เลยครับนี่ เลยต้องทำการรื้อนะครับบ้านประมาณ 30 ปีนะครับต้องรื้อ บ่รื้อบ่ได้พี่น้องครับโอ้ยอยู่ลำบากแห้ง เปียกของเบิดครับ ตรงนี้ก็สิรื้อออกเบิดครับพี่น้อง หลังคากับหัวหน้าหัวหลังอยู่ครับนะปะว่าสัน ครับ ให้ระวัง
ครับแล้วจะไล่ใส่
เยอะ อ่า
แปลงพวกนี้
มือฮือก็คือสิได้มุ่งคือลูกพี่ละวาแน่นอนนี่
ได้อยู่ ต้องไล่ตัดตัวนี้ก่อน
ครับ วันที่ 3 ของการทำงานครับวันนี้ ผาดเหล็กเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ไล่ขวางทีนี้ ยีบ เมื่อคืนฝนตกมาแรงนี่ต้องใส่สีตกอีกแล้วบ้างนี่ฝนมาเนี่ย ขนาดเมื่อคืนฝนก็ยังตกเลยเมื่อคืนนี่ ยังไงก็ตกติดเฮ้ยนี่ วันนี้วันที่ 3ครับ ผ่านเหล็กสวยงาม ลมกะพัดครับพี่น้อง ฝนตกแท้ๆเลยครับ ยังอยู่ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้วก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ ของการปรับปรุงบ้าน